สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซม แก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ในตอนที่สาม กับรถจักรยานยนต์ SUZUKI HAYATE หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะตัวนี้เป็น HAYATE คาบูเรเตอร์นะครับอ่า สองคลิปแรกนะครับ เราทำอะไรกับ HAYATE นะครับ ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย ไส้กรองอากาศ ส่วนคลิปที่สองนะครับ ก็เป็นการ service ระบบเบรกหลัง นะครับอ่าส่วนล้อหน้าล้อหลังนะครับ ก็ลูกศิษย์เขาก็ไปจัดการเปลี่ยนทั้งยางนอกยางในให้เรียบร้อย ทีเนี้ยนะครับ ในวันที่รถคันนี้นะครับ พี่กิติ ที่แกรับอาสาจากเพื่อนแกเอามาซ่อมเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่ารถคันเนี้ย เวลาบีบเบรกหน้าเนี่ยนะครับ ไฟเบรกไม่ติด แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ท อ่ากดสตาร์ทได้นะครับ ต้องใช้เฉพาะเบรกหลังเท่านั้น นะแล้วในวันที่เขามีการถอด ตรงหน้ากากข้างหน้าตรงส่วนบนเนี่ยนะครับ คือเขาจะมาทำการล้างระบบเบรกหน้า นะครับ เนื่องจากเบรกหน้าก็เบรกไม่อยู่นะครับ นะ ก็เลยถือโอกาสเนี้ยนะตรวจสอบเกี่ยวกับระบบเบรกไปเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เบรกหน้ามันถึงไม่ติดอ่ะเดี๋ยวครูให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับอ่ะ เดี๋ยววานลูกศิษย์คนหนึ่งเปิดสวิตช์กุญแจให้ครูหน่อยเปิดออน อ่ะเปิดแล้วครับ รุ่นนี้นะครับพอเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟท้ายหรือไฟหรี่เนี่ยมันจะติดเลยนะครับ ปกตินะอ่ะเสร็จแล้วโปเต้บีบเบรกหลังให้ครู อ่ะปล่อยเบรกแล้วปล่อย เบรกไปดิเบรกแล้วปล่อยอ่ะ โอเคนะ สวิตช์เบรกหลังไม่เสียก็คือตามที่เขาแจ้งมานะครับว่า ใช้ได้เฉพาะเบรกหลังถ้าจะสตาร์ทมือนะครับ แล้วไฟเบรกจะติดเฉพาะตอนบีบเบรกหลัง ทีเนี้ยเราก็มาดูที่สวิตช์เบรกหน้าอ้าว รุ่นนี้เป็นดิสเบรกนะครับ เวลาเราไม่ได้บีบเบรกนะครับอ่าเวลาเราไม่บีบเบรกมือเบรกเนี่ยมันจะมาดันตัวเดือยสวิตช์ตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับอ่านี่ครูทำให้ดูนะนี่อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับพอเวลาเราบีบเบรกนะฮะสวิตช์ตัวนี้มันจะจากออกมานะครับไอ้สะพานไฟหรือหน้า contact ข้างในมันจะต่อ แต่ตอนนี้ท่านดูนะครับนี่นะเห็นไหม เนี่ยมันไม่ติดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ทางท้ายเนี่ยไฟเบรกไม่ติดเลย อ่ะ เราก็ดึงสวิตช์ stop เบรกออกมาครับ ดึงเลยดิไปโยกมันทำไมล่ะเสร็จแล้วเอาแหนบนะครับหรือเอาลวดมาทำการต่อตรงครับ อ่า เฮ้ย บ่ายสองวันนี้เบรกกูจะติดไหมเนี่ย อ่านี่นะท่านดูที่มือของประวินนะครับเห็นไหมฮะไฟเบรกติดแดงแจ๋เอาแหนบออกอ่าดับต่อตรง อ่าติด อ่าดูติดนะครับไฟเบรกติดนะครับทีนี้เพื่อความชัวร์ว่าสวิตช์เบรกเนี่ยมันเสียจริงไหมอ่าเรามาตรวจสอบมามาบนเบาะเลยมา อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตยืนตรงนี้นะครับ เอามิเตอร์มาวางอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตเอียงอันนี้นะให้ลูกศิษย์ที่เขาเรียนไปแล้วอ้าวจาก เอ ซี พันปรับไปที่ อ่าปรับไปเลย อ่าพอปรับไปเสร็จให้ทำไมครับ
เทส
test เครื่องอ่ามิเตอร์ครูไม่เสียนะทีนี้เราแตะไปที่ขั้ว อันนี้ก่อนเอามาเช็คให้ทำความสะอาดนะลูกศิษย์เขาทำความสะอาดด้วยแล้วนะครับอ้าวเช็ค อ่า เงียบนะครับก็คือสวิตช์ตัวเนี้ยมันทำงานไม่ได้นะฮะจะตีว่ามันเสียก็เสียไปเลยกันละกัน ส่วนท่านใดบอกว่าจะลองเอาสเปรย์ล้างหน้า contact สเปรย์กัดสนิมมาหรือว่าจะไปแคะแงะซ่อมนี้เรื่องของท่าน อ่ะทีนี้เอาตัวใหม่ครับที่ครูเตรียมมาให้มาครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวใหม่ เราก็จะเช็ควิธีเดียวกันนะครับมาดูว่าของใหม่มันจะเป็นยังไงแตกต่างกันไหม อ่า โอเคนะสรุปว่าสวิตช์ไฟเบรกหน้าเขาเสีย อ่ะ ปิดมิเตอร์ไปที่ เอ ซี พันแล้วเดี๋ยวลองเสียบขั้วครับแล้วลองเบรกดู อ่ะเอาสวิตช์ตัวใหม่ไปใส่ครับ เดี๋ยวครูขอมายืนหน้ารถนะเดี๋ยวตอนเขา test จะได้เห็นตรงมือของประวินด้วยอ่ะ อ่าตอนนี้คืออ้าวบีบเอามือดันสวิตช์ stop เบรก ปล่อยเบรกนะนะท่านเห็นนะแดงๆที่ตรงประวินนะครับ อ่าสรุปว่าสวิตช์ไฟเบรกหน้ามันเสีย ทีนี้เดี๋ยวครูให้ดูต่อไปนะครับพี่กิติคนที่เป็นเป็นคนเอารถมาเนี่ย แกก็แจ้งบอกครูว่าเดี๋ยวเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ย ให้เช็คไฟหน้าให้ด้วยเพราะว่าไฟหน้ามันไม่ติดอ่ะ เปิดซินแจติดเครื่อง
ติดเครื่อง
อ่าปิด off สวิตช์ตัวนั้นไปก่อนที่เขาทำซ่อนมาอ่านะครับ นี่นะเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับอ่าลิฟต์สูงต่ำครับ เห็นไหมปาปาวินเขาคลิกสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแล้วนะมันไม่ติดนะครับ อ่าครูกับลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องมาเช็คว่าทำไมไฟหน้ามันไม่ติดทั้งไฟต่ำทั้งไฟสูง นะครูก็บอกลูกศิษย์ว่าน่าจะเป็นหลอดไฟขาด ขั้วสกปรกสายไฟขาดหรือสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำขาดไอ้สวิตช์ไฟสูงไฟต่ำเสีย ในระหว่างที่กำลังจะเตรียมนะครับเพื่อจะตรวจสอบก็พอดีลูกศิษย์เขาตาไวนะครับ <laughs> นะ ลูกศิษย์เขาตาไวนะครับเขาบอกว่าครูครับ มันมีสวิตช์ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนี่ นี่นะ มีสวิตช์ลับซ่อนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวครูจะไปยืนที่หน้ารถใหม่นะครับอ้าว อ้าวเปิดสวิตช์ลับตัวนั้นครับ อ่าแล้วลิฟต์ไฟต่ำไฟสูง อ่า โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันดับเครื่องเลย รถคันนี้ไม่ได้มีปัญหาระบบไฟหน้านะครับนะเกือบพาครูลงข้างทางอีกแล้วนะครับ เจ้าของรถก็ไม่ได้บอกคนเอารถมาซ่อมนะไอคนขับรถมาให้ครูซ่อมก็บอกให้ครูเช็ค อย่างดีนะลูกศิษย์เขาตาไวอยู่อ่ะ มาดูต่อไป ทีนี้ในวันเนี่ยนะครับที่เขารื้อถอดหน้ากากเนี่ยนะครับเพื่อจะถอดแม่ปั๊มเบรกมาล้างมาเปลี่ยนชุดซ่อมเดี๋ยวครูให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับพอดีเมื่อสักครู่นะครับอ่าผอ.เขาเรียกไปพบนะครับ อ่าวันที่เขารื้อหน้ากากเนี่ยนะครับเพื่อจะเอาชุดแม่ปั๊มบนเนี่ยมาซ่อม นะพอเขารื้อออกไปเสร็จปุ๊บคือครูก็มาดูนะครับสิ่งที่ครูเจอก็คือนี่ท่านเห็นนะครับสายสีส้มที่เข้าแตร นะครับรถซูซูกิเนี่ยนะครับสายไฟที่ออกจากสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับซูซูกิจะใช้เป็นสายสีส้ม นะจะเห็นสายสีส้มเนี่ยวิ่งไปตามอุปกรณ์ต่างๆเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจ จะเห็นว่าสายสีส้มเส้นเนี้ย นะครับมีรอยถลอกมา จะเนื่องจากว่าโดนหน้ากากถูหนูมันเข้าไปแทะหรือว่าชุดอ่าหรือว่าช่างหรือใครก็แล้วแต่เอามีดคัตเตอร์ไปสะกิดอันนี้คือครูไม่ทราบนะแต่เราเจอหนึ่งอย่าง โอเคนะอ่า กลับมาดูทางด้านล่าง นะด้านข้างฝั่งซ้าย วันที่เขารื้อออกมานะครับแจ้งว่ารถคันเนี้ย สตาร์ทติดยากติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเขาแกะเปลือกแกะชุดสีออก อ่า SUZUKI HAYATE เนี่ยมันจะมีโครงสร้างรถเนี่ยใกล้เคียงกับ ยามาฮ่านูโวนะครับเป็นรถทรงเดียวกันสไตล์เดียวกัน คือจะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แล้วจะมีฝากระเป๋าเนี่ยปิด อันนี้คือแบตเตอรี่ที่มากับรถนะแต่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับคือตอนที่เอามาซ่อมมาสภาพนี้นะครับ ครูให้ท่านดูนะ ไอคนที่บอกว่าครูนะครับมาทำเรื่อง อ่าเอาดีใส่ตัวเอาไม่ดีเข้าให้คนอื่นนะครับท่านเห็นไหมครับไอ้นี่ซองใส่รีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะ แต่ตัวรีเลย์สตาร์ทห้อยอยู่อย่างนี้นะครับท่านดูขี้ฝุ่นนะครับ อันนี้คือครูกับลูกศิษย์ไม่ได้ไปดึงนะวันที่เปิดมาคืออยู่อย่างนี้นะ สวิตช์ขาตั้งข้าง เข้าใจนะสวิตช์มันคงมีปัญหามันเสียสวิตช์ขาตั้งข้างต่อตรง อ่า แล้วคันนี้มันระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วมีพัดลมช่วยฝั่งเนี้ยมันจะต้องมีฝาครอบอุโมงค์ลมเป็นกรอบพลาสติกไม่มีมานะ แล้ววันที่ครูมาดูคือครูก็งงนะ ปลั๊กหัวเทียนมันเป็นปลั๊กยาวๆหุ้ม ไอ้ตัวนี้มันไม่มีมาครูเอ้ยทำไมมันทำปลั๊กมายาวๆนะครับทำไมไม่ทำปลั๊กสั้นๆพอนึกไปนึกมาเอะใจอ๋อคือเขาลื้อไอ้ตัวฝาครอบอุโมงค์ลมนี่ออกไป แล้วคอท่อไอดีรุ่นเนี้ยไม่ได้อยู่ทางด้านบนนะคอท่อไอดีจะอยู่ทางด้านข้าง ส่วนนี่คือสภาพคาร์บูเรเตอร์เดี๋ยวครูให้ดูอ่ะนะ อ่าท่านดูตรงนิ้วครูนะนี่ท่านเห็นคราบอยู่ใช่ไหมครับอันนี้คือรูระบายหรือรูหายใจ นะครูคงไม่มานั่งสร้างให้เป็นคราบคือท่อเนี้ยไม่ได้ถูกสวมมานะครับนี่ ท่อนี้ไม่ได้สวมมานะฮะ ดูต่อไปนะครับไอ้ท่อนี้ท่อหุ้มแตกนี่เรื่องปกติ ท่านดูท่อนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวมันเป็นท่ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเห็นไหมครับจะหลุดไม่หลุดแหล่แล้วนะ อ่า แล้วครูให้มาดูท่อนี้นะครับอันนี้คือท่อแวคคัม อันเนี้ยเป็นท่อแวคคัมของระบบวาล์วเติมอากาศนี่ท่านดูไว้ก่อนนะอยู่สภาพอย่างนี้นะ โอเคนะ อ่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ นี่นะแบตเตอรี่ติดตั้งมาสภาพแบบนี้นะครับไม่มีอะไรรัดมานะครับ แล้วให้ดูที่ตัวแผ่นชาร์จนะครับ regulator rectifier อันนี้ไม่ใช่น็อตเดิมๆของมันนะ แล้วครูก็มาดูนะครับก็ปรากฏว่าสายตรงเนี้ย นะครับลักษณะคือเนี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ย โดนเอามีดคัตเตอร์เนี่ยปอกมาแล้วนะ อ่า แล้วดูต่อไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือสายไฟเข้าคอยนะครับ อ่าสายที่ออกจากกล่อง ซี ดี ไอ มาเข้าคอย ตอนมันมาสายมันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะนี่ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เวลาคุณประกอบเปลือกหรือประกอบชุดสีเนี่ยไอชุดสีที่จะมาครอบตัวนี้อีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะมาทับสายเส้นนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วไอ้สายเส้นนี้เห็นทองแดงแล้วเห็นไหมครับมันจะแตะลงโครงนะครับลงกาว เพราะฉะนั้นถ้าไฟที่มาจากกล่อง ซี ดี ไอ นะครับแล้วมันไม่สามารถวิ่งเข้าไปที่ขดลวดแรงเคลื่อนต่ำในคอยได้สมบูรณ์นะครับ จะเจอปัญหาคือรถสตาร์ทติดยากถึงสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ อ่าวันนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มีคนโทรศัพท์มาถามครูว่าครูครับ รถผมเนี่ยเวลาประกอบเปลือกประกอบชุดสีเนี่ย แล้วมันสตาร์ทติดยากหรือมันสตาร์ทไม่ติดแต่พอถอดเปลือกถอดชุดสีออกมันติด นะมันก็น่าจะเกี่ยวกับเปลือกหรือชุดสีนั่นแหละไปทับสายไฟนะครับสายไฟขาดสายไฟต่อลงกาวเนี่ยท่านเห็นชัดเจนไหมครับ อันนี้คือครูคงไม่มานั่งเอาค้อนมานั่งทุบสายไฟให้มันบี้อย่างนี้นะ เพราะว่าวันที่มาวันแรกคือครูก็บอกลูกศิษย์แล้วนะครับว่าเนี่ยดูว่าทำมานะครับเนี่ยมันอยู่อย่างนี้มันซ่อนมา เพราะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ไม่ละเอียดพอนะครับเนี่ยปัญหามันแก้ไม่ตกนะ ชัดเจนนะแล้วเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ครับอ่ามา อ่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ สักครู่ เวลารถผ่านการใช้งานมานานๆนะครับรถสตาร์ทติดยากหรือเวลาใครเนี่ยเขารถมา service ที่โรงเรียนเนี่ยนะครับครูก็จะบอกว่าหัวเทียนเนี่ยก็ควรจะเอามาตรวจสอบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขานะครับถอดหัวเทียนมาเช็คกันอ่ะ มาเลยครับถอดหัวเทียนให้ครูหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวครูขยับไปด้านข้างนะครับเห็นเหมือนกันนะครับ อ่ะ ดึงปลั๊กหัวเทียนออกหลังจากนั้นนะครับอันเนี้ยจะใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบหกถอด แล้ววันที่ถอดหัวเทียนวันแรกนะครับครูให้พี่ปุ้ยเป็นคนถอดนะครับพี่ปุ้ยบอกว่าหัวเทียนถอดยากมากเลยนะครับครูก็บอกว่าสงสัยพวกจะขันมาปีนเกลียวละมั้ง อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับทำไมหัวเทียนหัวเนี่ยวันที่พี่ปุ้ยถอดเนี่ยมันถึงถอดยาก นะแล้วเมื่อเช้านะครับครูก็ไปนั่งหาอยู่ว่ามันใช้หัวเทียนรหัสอะไร ช่วงบ่ายก่อนจะทำคลิปครูก็ให้ลูกลูกศิษย์เนี่ยนะครับ ช่วยหาให้หน่อยว่าที่ถูกต้องเนี่ยมันคือหัวเทียนรหัสอะไรกันแน่ นะจนกระทั่งเขายืนยันว่าเป็นหัวเทียนอย่างนี้นะครับอ่าครูถึงมาทำเป็นคลิปเนี่ยแหละ อันนี้ท่านไม่ต้องเชื่อครูนะครับท่านท่านศรัทธาร้านใครที่ไหนท่านก็เข้าร้านนั้นต่อไปอาจจับหัวเทียนตรงๆให้ครูให้เห็นยี่ห้อ อ่ะ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าครูไม่ได้มีปัญหากับอ่าบริษัทผู้ผลิตหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวนะ มันย้อนแสง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูจะให้ท่านดูนะครับอ่าอ้าวประมาณนี้ อ่าเป็นหัวเทียนนะครับของยี่ห้อ เอ็น จี เค นะครับไอตัว R นี่คือมีตัวต้านทานอยู่ในหัวเทียนนะครับตัว resistor หรือ resistance อ่ายี่ห้อหัวเทียนไม่ได้มีปัญหาอะไรหมุนไปที่รหัส ซี อาร์ แปด อี มันเป็นหัวเทียนที่ใช้ใส่กับ Honda Nova Sonic นะครับทีนี้ปัญหาคือไอ Hayate คันเนี้ยนะ Hayate คันนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับมันใช้หัวเทียนเกลียวสั้นรหัส ซี อาร์ หก นะ ซี อาร์ หก ที่เป็นหัวเทียนที่ใส่กับรถสี่จังหวะพวกตระกูลเวฟตระกูลดีม อะไรพวกเนี้ยตระกูลยามาฮ่าสปาร์คนาโนอะไรทั่วๆไป แล้วพวกเล่นเอาหัวเทียนโซนิกมาใส่ให้ เพราะฉะนั้นวันที่พี่ปุ้ยเขาถอดหัวเทียนออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าเกลียวมันยาวเนี่ยนะครับ เกลียวมันยาวเข้าไปเกินถือว่าโชคดีนะที่หัวลูกสูบเนี่ยกับวาล์วเนี่ยมันไม่ชนหัวเทียน พอเกลียวหัวเทียนมันยาวกว่าเกลียวที่ฝาสูบเขม่ามันเกาะ นะมันเกาะที่เกลียวส่วนเกินนะครับพี่ปุ้ยถึงได้คลายออกมายาก อ่าส่วนท่านจะบอกว่าอันเนี้ยเจ้าของเขาไม่ได้เออช่างเขาไม่ได้ใส่หรอกคนเป็นช่างเขาก็รู้เจ้าของรถใส่เองหรือเปล่าอันนี้ท่านก็ไปพิจารณาต่อเองนะครับคือครูก็แค่เจอปัญหาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นเอง แล้วในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะขออนุญาตใช้เป็นหัวเทียนเข็มนะครับใส่คืนให้เขาไปนะครับอ่าอยู่ไหนล่ะกล่อง อ๋ออยู่ที่ครูนี่อยู่ที่ครูอ่าสักครู่นะครับ อ่า นะเดี๋ยวครูจะใช้เป็นหัวเทียนเข็มนะครับเป็น ซี อาร์ เจ็ด เอช จี พี นะครับหัวเทียนเข็มนะครับแกนกลางเป็นนิกเกิลอ่ะแกะเลยครับ แล้วเอาตัวกันเกลียวมันออกแล้วเอามาเทียบให้ดูครับ เนี่ยท่านท่านดูนะครับของที่มันควรจะเป็นคือเกลียวยาวเท่านี้นะครับแต่แต่เนี่ยที่เขาใส่มาคือตัวนี้นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่มันไม่ชนกับหัวลูกสูบหรือวาล์วเนี่ยมันไม่มาชนนะครับอ่ะ ใส่หัวเทียนคืนกลับเข้าไปตามเดิมครับ หมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับ พอมือเราหมุนไม่ได้ค่อยเอาลูกบล็อกไปแล้วก็หมุนด้วยมือ นะรถที่มันมีตัวกระบังลมหรืออุโมงค์ลมเนี่ยนะครับเวลาจะ service เนี่ยมันเกะกะนะครับก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็จะโดนถอดทิ้ง นะครูใช้คำว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเมื่อไปที่ร้านมันเกะกะเขาทำยากเขาจะดึงทิ้ง นะถ้าเจ้าของรถหรือคนใช้รถทั่วๆไปเขาก็คงไม่รู้หรอกนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบปลั๊กหัวเทียนกลับ อ่าส่วนเดี๋ยวพวกรีเลย์อะไรต่างๆนะครับระบบไฟชาร์จอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคือครูต้องมาเก็บงานต่อนะครับ อ่าคลิปนี้เอาเปลี่ยนหัวเทียนกับสวิตช์ไฟเบรก อ่าทีนี้ลองติดเครื่องดูครับว่า เราเปลี่ยนหัวเทียนแล้วนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรอ่าไป เปิดสวิตช์แจติดเครื่องนะครับ อ่า รถสตาร์ทติดง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวครูให้ดูต่อนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง อ่า อ่าท่านดูจากโทรศัพท์นะครับท่านอาจจะได้ยินเสียงหรือรอบที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ชัดเจนนะครับ จากที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าที่ครูมาดูเนี่ยนะครับ ท่อเนี่ยท่อแวคคัมเส้นเนี่ยที่ครูชี้เนี่ย มันคือท่อแวคคัมของระบบวาล์วเติมอากาศ ท่อเนี่ยมันปริแตกอยู่ นะเพราะฉะนั้นพอท่อเนี่ยมันปริแตกอยู่เดี๋ยวครูจะสมมุติโดยการดึงท่อนี้ออกไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับ เนี่ย ท่านเห็นไหมครับ เนี่ยท่านเห็นรอยปริแตกไหมนี่นะขี้ฝุ่นยังเกาะอยู่ดำๆนะครับ แล้วรอบเครื่องเนี่ยยังเดินอยู่ประมาณนี้นะ ทีเนี้ยถ้าเกิดท่อนี้มันไม่แตกระบบมันไม่รั่ว เดี๋ยวครูจะลองเอานิ้วอุดที่ท่อนี้แล้วท่านท่านลองฟังดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าถ้าท่านอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านจะได้ยินเลยนะครับว่าเสียงรอบเครื่องเนี่ยมันเดินสโลว์มันเดินเบาลงเดินนิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวครูเอานิ้วออกสมมุติว่าเนี่ยไอ้ท่อเนี่ยที่มันแตกเนี่ยแล้วเราไม่ได้มาหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่ารอบเครื่องมันจะสูงขึ้น ถ้าสมมุติว่าถ้าระบบมันปกติ รอบเครื่องมันอยู่ที่พันสี่ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ท่อแวคคัมเส้นเนี้ยมันแตกตามตัวอย่างที่เห็นเนี่ย รอบเครื่องมันขึ้นไปพันหก ท่านก็เปลืองรอบไปโดยเปล่าประโยชน์สองร้อยรอบต่อนาที นะ อะไรจะเกิดขึ้นก็คือสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุ อ่าครูเอานิ้วออกใหม่นะ อ่าถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่าแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย ไอ้ท่อต่างๆเนี่ยนะครับคือคือต้องดูต้องตรวจสอบด้วยนะฮะ โอเคนะเพราะนั้นเดี๋ยวท่อเนี้ย นะครูจะต้องมาหาท่อใส่เขาใหม่เนี่ยนะครับเนี่ย มันปรีแตกทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมครับเนี่ย อ่าชัดเจนนะโปเต้ดับเครื่อง นะเพราะฉะนั้น SUZUKI HAYATE คลิปที่สามนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับอย่างที่ครูกล่าวไปตั้งแต่คลิปแรกว่า นานๆจะมีรถค่ายนี้นะครับเข้ามาให้ศึกษาให้ทำคลิปสักทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ